อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่อง ผีพรายในวัง มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานานแล้วจากผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งเคยเป็นนางข้าหลวง เป็นเด็กที่เติบโตในพระราชวังสวนดุสิต เล่าเรื่องผีพรายในวังสวนดุสิตไว้ดังนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นภายในรั้ววังสมัยรัชกาลที่ 5 ครั้งที่พระองค์ท่านย้ายวังมาประทับที่พระราชวังสวนดุสิต ในรัชสมัยของพระองค์ท่าน พระราชวังสวนดุสิตปลูกสร้างเสร็จใหม่ๆ ว่ากันว่าสวยงามราวกับเมืองสวรรค์ ภายในรอบบริเวณพระราชวังอบอวลไปด้วยหมู่ไม้ดอก ไม้ผล ร่มครึ้มทั่วบริเวณพระราชวัง เมื่อถึงฤดูผลไม้ออกดอกออกผล ลูกดกมากมาย ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ ห้อยระยะเต็มต้น มีทั้งฝรั่ง ทับทิม มะม่วง กระท้อนเป็นต้น เมื่อมีมากมายเช่นนี้ ก็ย่อมเป็นที่ต้องการของชาววังมือดีทั้งหลาย ทั้งที่เป็นของที่อยู่ในเขตพระราชฐาน ผลไม้หลายๆต้นยังถูกขโมยสอยเอาไปรับประทานเป็นจำนวนไม่น้อย จนเป็นที่ผิดสังเกต ผลไม้หลายๆลูกยังพบร่องรอยของฟันแทะไว้เป็นหลักฐานอีกด้วย ครั้งนั้นเรื่องขโมยผลไม้ในวังกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถึงขนาดพระองค์ต้องเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง และตรัสว่าไม่น่าจะใช่รอยฟันของกระรอกกระแต น่าจะเป็นรอยฟันของคนมากัดแทะเสียมากกว่า เห็นจะต้องหาตัวหัวขโมยมาลงโทษให้ได้ จึงมีการตั้งรางวัลในการจับขโมยเป็นเงินถึง2 ตำลึงในสมัยนั้น พอตกกลางคืน บรรดาข้าหลวง นางกำนันและมหาดเล็กก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน เพราะต้องคอยมาดักซุ่มจับขโมย เพื่อหวังเงินรางวัล และการมาซุ่มจับก็จะมาอยู่กันเป็นกลุ่มๆ หลายคืนผ่านไปก็ยังไม่มีใครพบเห็นร่องรอยของเจ้าหัวขโมย แต่ก็ไม่มีใครท้อ ยังคงตั้งหน้าตั้งตาอดนอนรอจับเจ้าหัวขโมยต่อไป เพราะต่างก็อยากจะรู้ว่าใครกันคือเจ้าหัวขโมยใจกล้าผู้นั้น แต่ในยามดึกๆเช่นนั้น ทั่วทั้งวังก็เงียบสงัด วังเวง เย็นยะเยือกชวนให้ขนลุก ทำให้พวกที่มาดักจับขโมยรู้สึกหวาดหวาดอยู่เหมือนกัน เพราะที่วังแห่งนี้ร่ำลือกันมานานแล้วว่า มักจะมีผีเด็กไว้ผมจุกออกมาวิ่งเล่นตอนดึกอยู่บ่อยๆ ใครดวงดีก็จะได้เห็น การดักจับขโมยยังคงดำเนินอยู่ทุกคืน บางคืนก็เจอเรื่องให้ขำ เมื่อต่างฝ่ายต่างมีหลายกลุ่ม หลายตำหนักลงมาซุ่มจับขโมยแล้ว มีการสงสัยจับกันเองระหว่างพวกที่มาซุ่มจับ จนเกิดอลเวงไปทั้งวัง เพราะที่แท้แล้วกลายเป็นพวกเดียวกัน และขนาดช่วยกันดักจับอยู่ทุกคืน อย่างน่าประหลาดที่ผลไม้ก็ยังหายอยู่เช่นเดิม แถมบางลูกห่อกระดาษไว้อย่างดีก็ยังถูกเด็ดไปจนได้ กระทั่งคืนหนึ่ง เล่ากันว่าเป็นคืนเดือนมืด ทั่วทั้งพระราชวังเงียบสงัด แต่พวกชาววังก็ยังคอยดักจับเจ้าหัวขโมยอยู่เช่นเดิม ชาววังกลุ่มหนึ่งมาแอบซุ่มอยู่ใกล้ต้นฝรั่ง ซึ่งกำลังออกผลเต็มต้น ใกล้จะสุกเก็บกินได้แล้ว และต้นนี้เองเป็นต้นเดียวกับที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เคยทอดพระเนตรพบรอยแทะทิ้งไว้ คืนนั้น พอดึกสงัดก็ปรากฏมีเสียงประหลาด พร้อมมีเงาดำวิ่งผ่านไปทางต้นฝรั่ง ทำให้พวกชาววังผู้กำลังซุ่มเฝ้าดูเพื่อจะจับเจ้าหัวขโมย ต้องตกใจหัวใจเต้นแรงแทบออกมานอกอก เพราะได้ยินเสียงผิดปกติดังมาจากสระน้ำข้างต้นฝรั่ง ทันใดนั้นก็เห็นร่างดำๆขนาดเด็กหนุ่มวัยรุ่น ปีนขึ้นไปบนต้นฝรั่ง นั่งกัดฝรั่งเคี้ยวกินอย่างกระหายหิว พวกข้าหลวงนางกำนันที่เฝ้าคอยดักจับขโมย ต่างก็วิ่งกรูเข้าไปล้อมรอบโคนต้นฝรั่งไว้ หวังจะดูหน้าขโมยให้ชัดๆสักที จึงต่างพากันร้องเรียกขู่ให้เจ้าหัวขโมยลงมาจากต้นฝรั่ง ร่างดำปราดเปรียวก็ยังคงเฉย เหมือนไม่ได้ยินเสียงตะโกนเรียก ร้องเรียกอยู่พักใหญ่ๆ เจ้าร่างดำเป็นมันก็ยังไม่ลงมา จนในที่สุดเงาดำบนต้นก็กระโดดตุ๊บลงมา ข้าหลวงชายพากันตะครุบจับ แต่ก็จับไม่ได้ เพราะตัวลื่นเป็นเมือก แถมยังว่องไวปราดเปรียวผิดปกติมนุษย์ธรรมดา เจ้าตัวดำเป็นเมือกวิ่งหนีไปทางสระน้ำทันใด ก่อนที่ใครจะคาดคิด เจ้าหัวขโมยก็กระโดดพรวดเดียวลงไปในสระแล้วจมหายไป แม้จะรอให้เจ้าหัวขโมยโผล่ขึ้นมาจะได้จับตัวไปรับเงินรางวัล2 ตำลึง ก็ไม่ปรากฏร่างดำๆโผล่ขึ้นมาอีกเลย ทันใดนั้นทุกคนที่ยืนมุงดูอยู่เงียบๆขอบสระต่างได้สติ เมื่อมีนางข้าหลวงคนหนึ่งอุทานออกมาด้วยเสียงแหบเครือว่า งั้นก็ผีนะสิ แต่เสียงที่ทุกคนได้ยินเหมือนเสียงที่ดังก้องว่า ผี ผี เมื่อได้สติว่าถูกผีหลอกแน่แล้ว ต่างถอยกรูดห่างจากขอบสระ ร้องลั่นขวัญผวาวิ่งกระเจิง ต่างชิงกันกลับที่พักด้วยความโกลาหลอลหม่าน งานนี้ทุกคนเลยชวดเงินรางวัล เพราะไม่มีใครสามารถจับขโมยที่ไวดุจประหลอดตนนั้นได้ นอกจากจะจับไม่ได้แล้ว แม้แต่หน้าก็ยังไม่มีใครได้เห็น มีสิ่งเดียวที่ทุกคนสัมผัสได้คือ กลิ่นตัวที่เหม็นหืน กลิ่นสาบสางรุนแรง คล้ายกลิ่นคนตายที่ตายมาช้านาน